ขของสถานการณ์ไข้เลือดออกปี 2558 นะครับพบมีการระบาดอย่างหนักครับมีผู้ป่วยกว่า 100,000 กว่าคนในประเทศและก็เสียชีวิตแล้ว 74 คนครับ สำหรับสถานการณ์ระบาดของไข้เลือดออกปี 2558 มีผู้ป่วยทั่วประเทศนะครับมีจำนวน 102,762 คนทั่วประเทศและเสียชีวิตทั่วประเทศจำนวน 74 คนกรุงเทพมหานครมีจำนวนผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกแล้วจำนวน 12,229 คนแต่ว่ายังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต พื้นที่กรุงเทพมหานครมีผู้ป่วยแบ่งตามช่วงอายุมากที่สุดก็คือ 1 อายุ 20-24 ปีจำนวน 1,333 คน 2 นะครับอายุ 10-14 ปีจำนวน 1,312 คนและ 3 อายุ 15-19 ปีจำนวน 1,213 คนเขตที่พบผู้ป่วยไข้เลือดออกมากที่สุดได้แก่เขตวัฒนาเขตธนบุรีเขตหนองจอกและเขตพระนครครับ ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกและองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือว่า FAO ก็ระบุว่ายุงเป็นสัตว์ที่มีขนาดตัวเล็กแต่ว่าฆ่าชีวิตมนุษย์กว่า 600,000 คนต่อปีโดยยุงเป็นพาหะของโรคมาลาเรียโรคไข้เลือดออกโรคไข้เหลืองและโรคสมองอักเสบ มีการตั้งข้อสังเกตถึงการแพร่ระบาดของไข้เลือดออกสายพันธุ์ใหม่ซึ่งสำนักงานควบคุมโรคไข้เลือดออกระบุว่าไม่ใช่เป็นสายพันธุ์ใหม่แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงหนึ่งในสายพันธุ์เชื้อของโรคไข้เลือดออกซึ่งเป็นเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งชื่อเดงกี้มีอยู่ทั้งหมด4สายพันธุ์เรียกชื่อเรียงกันง่ายๆว่าสายพันธุ์1 2 3 และ4ครับ ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาสายพันธุ์ที่ระบาดมากที่สุดก็คือสายพันธุ์3ครับแต่ว่ามาถึงปี 2558 สายพันธุ์ที่เด่นชัดขึ้นมาแทนและก็แนวโน้มเป็นสายพันธุ์ที่4ครับ
ก็เป็นข้อมูลของโรคไข้เลือดออกที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเพื่อที่จะป้องกันตนเองและบุตรหลานนะคะเพื่อที่จะลดอาการป่วยด้วยโรคนี้ค่ะ